าจารย์ให้เวลา15ทีเราอาจารย์พาพักเริ่มวันนี้เขาเก้าโมงแล้วไปได้คิวไปได้เก่งแล้วติ๊ติไมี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 เจ้มีเจ้ เปิดแจด้วออมอนอ่ะอามอนอามอนเปิดแจเข้ามาโอ้โศกบอลลเขาอย่างสวยงามทีมซีเข้านึงนำไปแล้วหนึ่งประตูตัวสุดสุดยอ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 ดเลยสุดยอดเลยโุกยิงในนาทีที่เจ็ดลอ ào, okay, okay, okay. ông ném về thêm này, Nhiếng. à, bạn đồ nhìn cầy nó, hay điều, bạn như đây nam xúc, nam xúc lóc, nam xúc chìm, nhát đấy, trên lóc, trên lóc vào đâu, chìm dựng dựng, dựng dựng, chìm bớt, hãy bén, bén téng bầy này, tôn ca